สวัสดีนะคะ วันนี้โอวลีก็ยัง พา ชมบรรยากาศนะคะ ที่งานบูรพาไบค์วีคเนาะยังเก็บภาพมาให้ชมยังไม่หมดเลยค่ะทุกคนเพราะงานใหญ่มากนะคะ แล้วก็แต่ละมุมเนาะแต่ละพื้นที่นะคะเขาก็จะมีโชว์ มีร้านค้าขายของแตกต่างกันออกไปนะคะโอวลีก็เลยทำเป็นหลากหลายวิดีโอนะคะ ทุกคนรถสวยๆงามๆมีหลากหลายให้ชมนะคะ หรือจะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนะรถแต่งนะคะ นี่ก็จะมีให้ดูให้ชมเยอะเนาะ เดินนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ มี ร้านขายกับข้าวขายอาหารนะคะก็ มีขายพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเยอะมาก จะบอกว่าเดินนะคะ คือชื่นไปใครที่ชอบ ชอบช็อปก็ช็อปไปด้วยนะคะ แล้วก็ชมรถ หลากหลายไปด้วยนะคะ ทั้งรถแบบว่าร่วมสมัยหรือว่ารถที่แต่งเนาะ ทุกคน เพลินนะคะ ถ้าไปเดินนี่เดินได้ตลอดเลยเนาะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบถ่ายทำวิดีโอนะคะ ก็น่าจะมีอะไรให้ถ่ายเยอะ โอวลีก็ทั้งอยากดูทั้งอยากถ่ายนะคะ ทั้งเดินช็อปดูของไปด้วยเนาะ ทั้งของกินก็เยอะนะคะ ระหว่างที่เราเดิน นี่ค่ะ หรือว่าถ้าใครเดินเหนื่อยๆก็ นั่งพักได้นี่โซนนี้ชอบมากนะคะ ขายของเนาะเป็นเครื่องหนังนะคะ ทุกคน มีเยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนอินเดียแดงนะคะ โอลีชอบนี่นี่นี่ค่ะ จะตกแต่งสไตล์อินเดียแดงนะคะ เขาก็จะมีเป็นโซนๆเนาะ แบบให้เราดูได้ดู นี่ค่ะ เก็บภาพมาฝากนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นซุ้มนะคะ โอวลีไปแอบดูแล้วเนาะมันจะเป็นซุ้มเหมือนเขาทำไว้ขายหรือแบบ เข้าไปนอนพักนะคะ ช่วงที่วันเมื่อวานฝนมันตกเนาะ นี่ ตกแต่งสวยงามหลากหลายนะคะ สนุกนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเนาะไปดู บรรยากาศ นะคะ ก็มีให้ดูหลากหลาย ไม่จำเจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะคะ